สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอ่า YouTube เกษตรชนบทนะครับ สำหรับที่นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาพูดคุยกับ เจ้าของฟาร์มนะครับ ชื่อ พุฒิชัยฟาร์มนะครับ เกี่ยวกับแนวทางการเลี้ยงวัวนะครับคอกนี้จะเป็น ฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มเลือดร้อยนะครับ แนวทางการเลี้ยงวัวแล้วก็แนวทางการจำหน่ายวัวเลือดร้อยที่นี่นะครับ ว่า มีแนวทางการเลี้ยงนะครับ ตลอดถึง แนวทางการจำหน่ายรวมถึงการเทคนิคการเลี้ยงวัวเลือดร้อยนะครับ เป็นยังไงแล้วก็ ตลอดถึงว่า เจ้าของฟาร์มนะครับ จะแบ่งมีตัวที่จะแบ่งให้พี่น้องเกษตรกร หรือว่าท่านคุณผู้ชมที่อยากได้วัวเลือดร้อยนะครับ ไปเลี้ยงนะครับ เป็นแนวไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับวัวเดี๋ยวผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มกันเลยนะครับ สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อพุฒิชัยครับ
พุฒิชัยชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเบียร์น้องเบียร์ครับ
ครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับสี่เก้าสี่สามสามศูนย์สี่ครับ
ครับน้องเบียร์ที่มีที่ที่ที่กัดเขาเรียกว่าอะไรครับผม
อ่ากำแพงแสนครับพี่อ่า
อำเภอกำแพงแสน
อำเภอกำแพงแสนครับจังหวัดนครปฐมครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับ
ใช่ครับ
อ่าน้องเบียร์วัววัวทั้งหมดในในฟาร์มนี่เป็นวัวเลือดร้อยหมดเลยใช่ไหมครับ
จะมีมีที่ว่ามีเป็น เอฟ หนึ่ง กับลูก เอฟ สอง อยู่คู่เดียวที่เหลือจะเป็นประมาณร้อย
อ๋ออันนี้อ่าตัวไหนเป็น F
ตัวนี้ครับตัวแม่ย่างนี้จะเป็นลูกเอฟ
อ่าแม่ใหญ่นี่เป็น F เป็น
หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง นะครับ
ตัวลูกจะเป็นลูก เอฟ สอง ครับลูกที่เกิดเกิดจากน้ำเชื้อรอดเพราะ
ลูกเป็นลูกเอฟ สอง นะครับ
เอช เค ห้าสองศูนย์
เป็น นะครับนอกนั้นก็จะเป็นวัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ น้องเบียร์เริ่มต้น เลี้ยงวัว เลือดร้อยมากี่ปีแล้วครับ
ผมจริงๆแล้วผมเริ่มเริ่มมาจากบัวธรรมดา
ครับผม
แล้วก็พัฒนาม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 าเลี้ยงเลือดร้อยครับ
อืม
เพราะการตอบโจทย์มันมันดีกว่าครับเลี้ยงเท่ากันครับกินเท่ากัน แต่ออกลูกคนละราคาครับ
อ๋อก็คือสาเหตุแต่ก่อนก็เริ่มต้นจากการเลี้ยงวัวเป็นเลี้ยงวัวเชื้อเหมือนกันลูกผสม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สาเหตุที่ตัดสินใจมา ทำวัวเลือดร้อยเลยก็เพราะว่า
ผมผมเองผมเลี้ยงยืนโรงครับมันมีค่าใช้จ่ายครับ
ครับ
คือมันถ้าปล่อยทุ่งเนี่ยวัววัววัวธรรมดามันมันก็มันก็คุ้มครับมันก็ตอบโจทย์ได้ครับ
ครับ
แต่คือผมยืนโรงนี่คือผมเลี้ยงเลี้ยงเช้าเย็นผมไม่ต้องปล่อยทุ่งแต่มันมีค่าใช้จ่ายครับ ก็เลยหันมาเล่นเลือดร้อยครับการตอบโจทย์ลูกมันมันมันได้คุ้มครับมันได้เยอะครับ
อ๋อ
ครับ
หมายถึงว่าเวลาเราจำหน่ายลูกของเขานะครับเราได้เยอะกว่าพวกวัววัวไทยพื้นบ้านหรือว่าวัวลูกผสมใช่ไหมครับแต่ว่าทีเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ต้นทุนอ่ะต้นทุนมันมันสูงไหมครับหรืออะไรยังไงครับ
ต้นทุนนะพี่ต้นทุนต่อตัวครับต่อตัวเนี่ย จริงๆผมเลี้ยงเช้าเช้าให้อาหารกับฟาง ผมไม่ได้ให้หญ้าครับให้อาหารกับฟางเดียวเลยง่ายมากครับ
เป็นอาหารข้น
ใช่ครับอาหารข้นแล้วก็ฟางครับใช่ครับยืนลงไม่เคยปล่อยครับ
แล้วก็ฟางใช่ไหม อ๋อยืนลงแบบนี้เลย
อาหาร ใช่ครับอาหารก็ตัวหนึ่งก็อยู่ที่หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลครับ
อืมต่อตัวใช่ไหมครับ
ต่อตัวครับ
ให้กี่กี่ครั้งครับต่อวันครับ
เช้าก็เย็นครับ
เช้ากับเย็นสองเวลา
ใช่ครับ ถ้าถ้าเป็นแม่วัวก็ส่วนมากจะให้ให้เย็นอย่างเดียวครับ แต่ถ้าเป็นวัวสาวที่ว่ากำลังโตเราก็จะให้เยอะหน่อยครับ
อืม ครับ
ช่วงการเจริญเติบโตครับมัน มันมันจะได้โตดีครับ
ครับ อืม
แล้วก็ฟางฟางจริงๆแล้วทางคอกเนี่ยครับวัววัวประมาณประมาณสิบสามสิบสี่ตัวครับใช้ฟางใช้ฟางสองก้อนครับ
สองก้อนต่อวัน
ใช่ครับ ต่อวันครับ
แล้ว
มัน
อาหารข้นนี่หมดวันละประมาณกี่กระสอบครับถึงไหมไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะพี่อยู่อยู่ที่เราอยู่ที่เราอัดเนี่ยแหละครับ
อืมอยู่ที่วัวตัววัวเป็นหลักวัวอ้วนไม่อ้วนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับถ้าถ้าถ้ามันมีวัวใหม่ๆเข้ามาผอมๆมันก็จะกินเยอะหน่อยครับแต่ถ้าถ้าเป็นวัววัวที่ว่ามันมันคือมันสมบูรณ์แล้วครับมันก็จะกินน้อย
อืม
ครับมันก็จะกินเปลืองแรกๆครับพี่
นะครับแล้วแนวทางของฟาร์มนี้ครับเลี้ยงวัวเนี่ยเราจำหน่ายเป็นต้นน้ำกลางน้ำหรือว่าปลายน้ำครับผม
ผมเองผมผมถ้าเกษตรเกษตรเราเกษตรกรมาแบ่งครับผมผมแบ่งหมดครับทั้งต้นต้นน้ำปลายน้ำหรือลูกวัวที่เกิดมาก็จองก็มีครับ
อ๋อพูดง่ายคือว่า แนวทางของฟาร์มเนี้ยคือว่าแล้วแต่ความต้องการของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว
ใช่ครับใช่ครับพี่
อยากได้ลูกวัวหรืออยากได้วัวรุ่นหรือแม้กระทั่งแม่ลูกก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้ามาพูดคุยได้ราคาก็ตามที่ตกลงกัน
ได้ครับ ใช่ครับตามตามเนื้อผ้าครับตามความสวยตามสายพ่อสายแม่ครับ
นะครับ อืม
ถ้าคนเล่นประมาณร้อยก็จะเข้าใจ
ครับผม
ครับผม
อ่าทีนี้ก็ เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาน้องแบมเดี๋ยวพา
ได้ครับ
ไปดูคุณผู้ชมไปดูวัวนะครับคอกนี้มีสามตัวครับ
ครับ
แนะนำให้คุณผู้ชมหน่อยดูหน่อยครับว่าคอกนี้มันเป็นวัวอะไรบ้างครับชุดนี้ครับ
ชุดชุด ชุดนี้จะเป็นเป็นมาม่าร้อยอายุก็อยู่ประมาณสิบสามเดือนทั้งหมดครับชุดนี้ครับ
อืมคอกนี้
นี่จะเป็นวัวเทาใช่ครับ
เป็นวัววัวรุ่น
วัวรุ่นครับวัวรุ่นทั้งหมดครับ
นะครับ นี่นะครับ
ชุดนี้เป็นวัวเทาสิบสามเดือน
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับถ้าจะแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรได้ไปเลี้ยง
ราคาเริ่มต้นนะตอนนี้นะพี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็อยู่แสนห้าครับ
อืม
มีแสนห้าที่เหลือก็ถ้าพ่อนอกแม่แม่ใส่ได้ดีก็สองสองแสนกว่าขึ้นครับ
อืมแล้วแต่ตัว
ครับแล้วแต่ความสวยแล้วแต่ตัววัว
นะครับอันนี้ก็สองอันนี้คือสองข้องนี่หกตัวนี้ราคาอ่าแสนห้านี่คือราคาเริ่มต้นหมดเลยถูกต้องไหมครับ
ครับ มันจะมีอยู่ตัวนึงครับที่ที่ว่าเริ่มต้นครับ ที่เหลือก็จะเป็นสองแสนสองแสนบวกครับ
อืมพวกแดงๆนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับพวงแดงเป็นสองแสนบวก
อ๋ออันนี้อันนี้จะก็อันนี้อยู่ประมาณสิบห้าถึงสิบหกเดือนนะครับแต่ละตัวเนี่ย
ใช่ครับก็มีมีตัวนี้ติดจองมาอยู่ครับ
อ๋อตัวนี้ติดจองไว้ใช่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้ขายไป ขายไปสองแสนครับ
อ๋อตัวนี้ขายไปที่ที่สองแสนบาท
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเรารับเปิดจองในท้องด้วยก็มี
จริงๆแล้วตอนนี้ผมผมถ้าผมแบ่งผมจะแบ่งเป็นรุ่นนะพี่ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นวัวสาวนะครับ
อืม
ถ้าเป็นวัวสาวก็คือก็ถ้าคุณเข้ามาดูก็มาคุยกันเอาครับ
อ๋อมาคุยรายละเอียดหน้างานว่าอยากได้แบบไหนอะไรยังไงแล้วก็
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ขึ้นอยู่กับความสวยงามของตัววัวด้วยนะครับ
ผมใช่ครับผมใช่
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก็รุ่นรุ่นราวๆคราวเดียวกันหมดเลยใช่ไหมน้องเวียครับ
ใช่ครับมีตัวนั้นตัวเดียวครับที่ว่าเก้าเดือนครับ ตัวเมียเล็กอะครับ
ตัวเมียเล็กใช่ไหมครับ
นี่ก็จะเป็นสิบสามเดือนนี่
อ๋อสิบสามเดือนนี่นะครับ
อยู่ในเกณฑ์สิบสองถึงสิบสามเดือนนี่
นี่ครับเป็นอเมริกันบาร์มันเลือดร้อยนะครับนะ อยู่ที่ฟาร์ม ก็เปิดแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรทุกตัวนะครับราคาก็มาคุยกันได้นะครับพี่น้องอยากได้เกษตรกรอยากได้เอาไปพัฒนาแบบไหนนะครับอันนี้เป็นเป็นฟาร์มวัวเลือดร้อยนะ การบริหารจัดการง่ายๆนะครับโรงเรือนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโรงเรือนนะครับ โรงเรือนโล่งนะครับ
เลี้ยงง่ายครับไม่มีอะไรมากครับ
ยืนโรงครับนี่ฮะ แบ่งเป็นสองล็อกนะครับล็อกนี้ก็จะสองคอก อีกล็อกนี้ก็เป็นสองคอกใหญ่นะครับนี่ฮะ
อันนี้จะเป็น เป็นลูกเกิดของมันเป็นพี่น้องกันครับอันนี้เป็นตัวผู้สิบเดือนครับนี่อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
นี่ครับนี่ก็อันอันนี้ก็ปล่อยเหมือนกันใช่ไหมครับแบ่งเหมือนกันใช่ไหมครับถ้าถ้าถ้ามีพี่น้องเกษตรกรอยากได้นะ
ตัวนี้เจ้าเจ้าห้อง
นี่ครับตัวผู้นะครับเพศผู้กี่เดือนนะครับ
ตัวนี้สิบเดือนครับ
อันนี้ผสมเป็นหรือยัง
ยังครับวัววัวเด็กเลยครับ
ยังนะครับ วัวเด็กนะครับ
ใช่ครับ
อนาคตอีกไกลนะครับ
โตเยอะครับตัวนี้
นี่นะฮะ นี่โรงเรือนนะครับอันนี้ไม่มีกลางมุ้งนะใช่ไหมครับไม่กลางมุ้งเปิดไฟไล่ยุงอย่างเดียว
ไม่มีครับพี่ ใช่ครับเปิดอะไรอยู่
อ่าไฟไล่ยุงเนี่ยสามารถช่วยได้ไหมช่วยได้เยอะไหมครับ
ระดับหนึ่งพี่
ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ใช่ครับนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งนะครับ
แต่หลักๆก็คือผมจะใช้ยากันยุงด้วยครับ แต่ที่อื่นก็มีแต่ที่ที่นี่ถ้าจุดยากันยุงไม่มี
ไม่ค่อยมียุงใช่ไหมครับ
นั่งกินยากันยุง
นี่ฮะ แล้วก็การบริหารจัดการอ่าเขาเรียกว่าขี้วัวนะครับก็จะเก็บทุกเช้าเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปตากครับใช่ครับแล้วก็ขาย
ตากแล้วก็มีการจำหน่าย
ใช่
ด้วยนะครับนี่ครับ ให้พี่น้องได้
เหมาะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาครับ ไม่มีเวลาที่ว่าจะต้องเลี้ยงวัวทั้งวันผมก็เลี้ยงเช้าไปเย็น
อืม เลี้ยงเช้ากับเย็นนะครับ
ใช่ครับแต่ฟางเราก็ใส่ขาตลอดครับพี่ อืม
นี่นะครับจะให้พี่น้องได้ดูว่าเป็นคอกเป็นเทปูนนะครับด้านล่างเทปูนนะการจัดการง่ายๆครับคอกไม่แฉะนะฮะ นี่ครับ การเก็บขี้วัวขี้ของเขานะครับก็จะใช้เนี่ยนะครับ อยู่ที่พี่เสื้อแดงนะครับเขาก็จะ กวาดไปลงด้านล่างนะครับแล้วก็เอาไปตากอีกทีหนึ่งแล้วก็จำหน่าย เอาไว้ไว้ไว้ก่อขายใช่ไหมครับจำหน่ายอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกครับลูกลูกเพิ่งจะเกิดได้ ได้วันที่หนึ่งเกิดหนึ่งมกราครับพี่
นี่นะครับตัวนี้นะครับ
ใช่ครับก็จะจะ
ทำเขาไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับจะสองเดือนก็คือวันที่หนึ่งที่จะถึง
นี่ครับ อันนี้ก็แบ่งเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเอาเอาง่ายๆนะครับพี่น้องอ่าเกษตรกรหรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับวัวทุกตัวในคอกนี้นะในฟาร์มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับแต่ละตัวนี้ครับพี่น้องชอบตัวไหนนะฮะก็คือเจ้าของฟาร์มนะครับน้องเบียร์แบ่งให้ทุกตัวส่วนราคาก็โทรมาสอบถามพูดคุยหรือว่าเข้ามาดู ตัวจริงกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ นี่ฮะ
นี่รอดครับเป็นอนาคตพ่อพันธุ์
นี่ครับ เป็นวัวเลือดร้อยเกือบทุกตัวนะครับ
ใช่ นี่ส่วนหนึ่งก็จำหน่ายออกไปมั่งแล้วก็มี
น้องเบียร์ครับช่วย เล่าหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเกษตรกรได้ฟังนิดนึงว่าการเลี้ยงวัวเลือดร้อยเนี่ย มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างครับที่หนักๆที่เราเจอครับ
สำหรับผมอ่ะ ปัญหาไม่มีครับพี่คือผมผมเองผมผมชอบอยู่แล้วด้วยแต่คือถ้าแม่วัวก็ถ้าคนกลัวก็คือห่วงห่วงเรื่องการผสมเนี่ยแหละครับ
ชอบ อืมห่วงเรื่องการผสมมากกว่าอ๋อผสมไม่ติดใช่ไหมครับ
แต่ ผสมไม่ติดใช่ครับเพราะว่าวัวเรายืนลงเราไม่ได้ใช้เพราะวัวทำครับผมผมจะใช้น้ำเชื้อนอกครับ
อืม ครับ
ก็คือเนี่ยครับที่กังวลของคนเลี้ยงวัวแต่สำหรับผมผมไม่ได้กังวลเรื่องอะไรเลย
แล้วปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเขาเจอบ่อยไหมครับสำหรับวัวเลือดร้อย
<laughs> ก็มีมั้งครับพี่ก็มีเหมือนวัวทั่วไปครับ
อืม
มันก็ไม่ได้แตกต่างจากวัวที่ได้ทุ่งปกติครับ
ครับ
ก็มีถ้ามีไข้เราก็ฉีดยาลดไข้ปกติครับ
ดูอาการตามอาการรักษาพูดง่ายๆก็คือรักษาตามอาการ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ ใช่ครับแล้วยังยังยืนลงเนี่ยครับเพราะผมมันไม่ได้ไปกินของแปลกปลอมผมคือฟางผมก็ฟางตลอดครับผมมันเดินกินนี่คือมันก็เจอหลายอย่างครับวัวมันกินนะครับแต่นี้ผมก็ฟางละให้อย่างเดียวก็กินเหมือนเดิมครับ
ครับผม ฟาร์มนี้เน้น
จะมีจะมีเสริมแพงโกล่าก็นานๆทีที่พี่ผ่านเข้ามาเป็นแปลงแพงโกล่า
อ๋อครับครับ ฟาง
แต่หลักๆคืออาหารกับฟางเลยครับ
อาหารกับฟางอาหารข้นกับฟางเลยอืม
ใช่ครับอาหารคนกับฟางครับ
นี่ครับ
ยืนลงอย่างเดียวครับ
เกษตรกรบางบางท่านบอกว่าการเลี้ยงวัวเลือดร้อยเนี่ยมันมีความยุ่งยากต้องดูแลเอาใจใส่มันเป็นพิเศษครับน้องเบียร์
มัน ไม่ไม่
มีความคิดเห็นอย่างไรกับ คำถามนี้ครับ
ง่ายครับสำหรับผมว่าง่ายครับต้องลองลองเข้ามาศึกษาแล้วผมจะบอกบอกวิธีได้ครับ
ต้องต้องมาศึกษา
ใช่ครับพี่
ด้วยตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปเชื่อคำที่เขาพูดมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับต้องลองมาศึกษาครับ
อย่างน้องเบียร์ก็เริ่มต้นจากเป็นวัวลูกผสมวัวเชื้อมาก่อนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับพี่ผมเริ่มจากวัวลูกผสมเลยครับ
แล้วค่อยตัดสินใจมาเป็นวัวเลือดร้อยเพราะมองเห็นอนาคตใช่ไหมครับ
ครับเหนื่อยพี่วัวเยอะ <laughs> ใช่ครับ
มองเห็นอนาคตว่ามันคุ้มกว่า
ใช่ครับ
เสียเวลาเลี้ยงเท่ากัน
ใช่ครับพี่
แต่เวลาขายเราได้เงินเห็นเงินเยอะกว่าใช่ไหมครับนี่ครับจึงเป็นสาเหตุหลักเลยทำให้
ได้เยอะกว่า ใช่ครับ
มาเลี้ยงวัวเลือดร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูวัว ชัดๆอีกสักรอบนะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะฮะ เผื่อพี่น้องสนใจวัวน้องเบียร์นะครับที่ฟาร์มพุฒิชัยฟาร์มใช่ไหมครับนี่นะ เข้ามาดูก่อนได้นะครับมาพูดคุยราคากันได้นะอันนี้เป็นวัวรุ่นนะครับ นี่นะครับ เพศเมียนะครับ นี่ครับ สองตัวนี้ด้วยนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับอันนี้จะเป็นขาว โบ๊ทนะครับอันนี้ออกโบ๊ทนะครับแล้วก็ ส่วนข้องนี้จะเป็นสีแดงนะฮะ นี่นะครับ มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ต้องไปมุมหนึ่งนะพี่
ครับ ผมปรับให้นะครับนี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ อันนี้จะมีติดจองแล้วนะครับในไอ้ตอนนี้ยังมีติดจองไหม
มีที่จองเฉพาะที่ข่าว
อ๋อตัวโบ๊ทฝั่งโน้นยังมีติดตอนนี้ยังไม่มีติดจองนะครับเข้ามาดูได้นะ
ใช่
บัวรุ่นบัวสาวนะครับเลือดร้อยนะครับนี่ครับ ให้พี่น้องได้ดูใกล้ๆนะฮะสนใจนะครับ
ก็มีที่จะออกชื่อเต็มๆก็เพิ่งจะพี่มาถ่ายนะครับเพราะว่านี่ก็เลี้ยงมานานแล้วครับ
อืม
มันถึงได้โตสวย
นี่นะครับ นี่ครับดูโรงเรือนครับพี่น้องครับนี่ครับดูประกอบกันนะครับเพื่อเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นแนวทางที่เราจะไปทำฟาร์มอยู่ที่บ้านนะครับนี่ครับเปิดโล่งยืนลงอย่างเดียวนะครับ นี่ครับมีแค่นี้แล้วก็ไม่ได้กางมุ้งใช้ไฟไล่ยุงเอานะครับนี่ข้างบนครับไฟสีเหลืองแล้วก็ไฟส่องแสงสว่างเขานะครับ นี่นะ นี่ก็เป็น
ง่ายครับไม่ยากอย่างที่คิดครับ
อ่าไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะ นี่นะครับ อ่าเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับอยากให้น้องเบียร์ฝากอะไรถึง คุณผู้ชมหรือว่าเกษตรกรผู้ที่อยากจะเริ่มต้นอ่าหรือว่าเปลี่ยนสายที่จะมาเลี้ยงวัวเลือดน้อยร้อยหน่อยครับเป็นยังไงครับผม
ครับ ก็ถ้าถ้าเลี้ยงผม คือก็เลี้ยงได้หมดครับพี่ทั้งทั้งลูกผสมทั้งเลือดร้อยแต่คือเราก็เลือกเลือกสมดุลกับกำลังที่เราเลี้ยงไหวครับ
กำลังที่เรามีทุนที่เรามีถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับเพราะเลือดร้อยมันก็ใช้ทุนเยอะกว่าแต่ว่ามันก็แตกต่างกันหลายๆอย่างครับพี่
ผลตอบแทน
ผลตอบแทนแล้วก็ เลี้ยงปริมาณที่น้อยลง
ครับ
ครับ ก็คือ คุณจะบอกว่า แต่คือมันง่ายครับไม่ไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิดครับแล้วมันเป็นอาชีพอาชีพเสริมหรือจริงๆแล้วส่วนผมเป็นอาชีพหลักเลยครับตอนนี้ครับ เป็นอาชีพหลักได้เลยครับ
อืม ครับ
เลี้ยงเลี้ยงมามันร้อยเนี่ยครับ
ครับคือมันมันคุ้มกว่ากันถ้าเรามีทุนถ้าเรามีทุนมันคุ้มกว่ากันที่การที่เราจะไปเลี้ยงวัวพวกไทยพื้นบ้านลูกผสมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ถ้าไทยพื้นบ้านถ้ามีถ้ามีทุ่งนามีท้องที่กว้างๆก็เหมาะครับอันนั้นก็ได้ดีครับแต่สำหรับผมนี่คือเหมาะกับคนที่ไม่มีที่มีมีที่ที่สร้างโรงเรือนน้อยครับ
ครับ
แล้วไม่มีเวลาครับ ก็คือเลี้ยงได้ครับเป็นอาชีพเสริมได้เลยครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอขอบพระคุณน้องเบียร์เป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นให้ความมั่นใจกับ ท่านผู้ชมหรือว่าเกษตรกรผู้ที่กำลังจะตัดสินใจอยู่ว่าจะเลี้ยงวัวแบบไหนดีที่มันเหมาะสมกับตัว เรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณน้องเบียร์มากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ